พามาชมอู่นะครับ ของอะไรครับนี่ครับ
KS Service ค่ะ
KS Service นะครับ เดี๋ยวพามาชมรถนะครับมีอะไรมั่งครับ
ไปตาไปตา มีดำเสร็จแล้วก็มีตัวใหม่ที่ทำเป็นกระจังหน้าเป็นรูปรถกระบะกระจังหน้าอีกตัวนึง
เดี๋ยวพาเดินมาดูตัวใหม่ครับ นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ นี่ ข้างหน้ากระจังหน้านะครับ
เหมือนรถกระบะใช่มีกระจกติด
เหมือนรถกระบะนะครับ มีกระจกนะครับ
ข้างหน้า
ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
กำลัง
เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวผมพามาดูใหม่นะครับ
ให้เห็นรู้เลยว่าใช้เหล็กขนาดไหนหนาขนาดไหน
เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับนี่
ไม่ต้องคุยกับพี่ รู้เรื่อง
แล้วก็มีอีกตัวนะครับนี่ครับ
ตัวนี้ก็ดำ
ดำใช่ไหม
ใช่แต่ตัวนี้ธรรมดา
อันนี้ธรรมดานะครับ ราคาบอกได้ไหมครับ ราคาเห็นสมาชิกสอบถามเข้ามานะครับ
เริ่มต้นที่แสน
เริ่มต้นที่แสนนะครับ ถ้ากระบะดำล่ะ
ดำก็ต้องคุยอีกทีหนึ่งถ้าลูกค้า
อ๋อดำนะครับ ถ้าสนใจก็คุยราคานะครับ มีติดต่อทางเฟซนะครับ ที่ผมให้เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ แล้วก็มีที่อยู่ตามเฟซนะครับ ติดต่อที่
KS Service
KS Service นะครับ
ตัวเนี้ยเป็นตัวเดิมเก่า ตัวเนี้ยตัวเก่าเดิมเลยเดิมไว้แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นใหม่
อ๋อ
จะโละกระบะท้ายออกหมดเลย
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นชุด
เก่าชุดแรก
ตัวเก่านะครับ ตัวนี้นะครับชุดแรกนะครับ จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับกระบะ
กระบะ ให้ดูความหนาของเหล็ก
ครับ อันนี้ก็เป็นอู่นะครับ เป็นอู่ใครที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ที่เป็นธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ตัวดัมก็จะเริ่มต้นที่100,000นะครับเนาะ
ใช่
ราคาก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ มีบวกลบนิดนึงนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ
ตัวนั้น
นี่เนาะข้างหลัง
ด้านหลังใช่ เปิดท้ายได้ กระบะข้าง
กระบะข้างเปิดท้ายได้นะครับ อันนี้ตัวล็อกล่ะ ตัวล็อกล็อกได้ไหม
ล็อกได้ล็อกได้แต่ตัวนี้มันยังไม่เสร็จ
อ๋อ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
ใช่ค่ะ
มันรถดำเลยเนาะ
ใช่ ทำตัวเหมือนดำมันเหมือนหกล้อ
อันนี้ มันเป็นชุดมาครับ หรือไงครับ
ไม่ตัวนี้คือ
ตัดเอง หรือไง
ตะพับสั่งพับมาเป็นไอ้นี่มาเลยสั่งนี่มา
สั่งพับ
ไม่ได้มาเชื่อมต่อนะเป็นตัวประกอบบางเจ้ามันทำมันจะเป็นแบบว่า เชื่อมใช่ไหมเชื่อมต่อติดเลยแต่ตัวนี้เราประกอบถอดออกมาได้หมดถอดกระบะออกถอดขาข้างออกได้หมด
อันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กที่ใช้ในการ ต่อรถนะครับ นี่มาดูนี่เลย
ดูของจริงคัดซีเลยไม่มีผุ
นี่ เป็นชุด
คัดซีไม่มีผุไม่มีผุ
ล้อหลังนะครับนี่ คัสซี
ยังมีการพ่นสีให้ดูจะๆเลย
ครับ
เวอร์ชันใหม่ฝั่ง ซ้ายมืออะตัวเนี้ยถ้าเสร็จแล้วมันจะสวยมากเลย มันจะเหมือนเป็นรถที่ทำเหมือนรถกระบะแต่ว่ารูปทรง10 ล้อ
อ๋อตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูคอยดูตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับถ้าเสร็จนะครับเดี๋ยวจะมีรูป
ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยว ตัวจริงให้ดู
แล้วให้ดูนะครับตัวนี้ก็ให้ดูก่อน โอเคนะครับ
แต่ตัวนี้เป็นดัมนะเนี่ยดัม ลูกค้าสั่งจอง
ตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ ลูกค้าสั่งจองแล้วค่ะ
ดำ
KS Service
ทางร้านนะครับ KS Service นะครับก็จำหน่ายรถ อีแตนแล้วมีอะไรอีกไหม อุปกรณ์ต่อพ่วงที่เป็นชุ
ชุดยกมัน
ดยกนะครับเป็นชุดยกมันครับก็ ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูที่ Facebook นะครับแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับโอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ